ซะธรรมะมันยกขึ้นมา นี่เรียกว่าวิตก เมื่อยกขึ้นมาแล้วมันก็ไอ้ความรู้สึก คือจิตใจของเราความรู้สึกกับอารมณ์นั้นมันก็จะคลุกคลีกันไป มันจะไปกับอารมณ์อะไรอารมณ์อะไรก็แล้วแต่มันเถอะถ้าว่าจิตสงบนี้อารมณ์นี้มันชอบเป็นกุศลธรรม มันชอบเป็นกุศลธรรม ไม่ใช่เป็นอกุศลธรรม ถ้าอกุศลธรรมแล้วก็ห้ามมันเลย ถ้าเป็นกุศลธรรมแล้วเป็นต้นก็ดูไปเรื่อยไป นะความชอบใจความดีใจความพอใจเกิดขึ้นมาเรื่อยๆไปพักหนึ่งแล้วมันก็แจ่มใส เมื่อลมเข้าออกมันก็แจ่มใสเมื่อเรามีตกยกขึ้นมา ต่อนั่นไปมันจะเป็นวิจาร มันจะมีความรู้คลุกคลีสมเสกันไปกับอารมณ์นั้น อีก เมื่ออยู่ไปพักหนึ่งนั้น อันนี้ไม่ง่วงนะเดี๋ยวตัวนี้ไม่ง่วงถ้ามันเป็นอย่างนี้ไม่ง่วง เมื่อมันคลุกคลีไปกับอารมณ์ต่างๆนี่เรียกว่าวิจาร เมื่อไปถึงวิจารพอสมควรแล้ว เรายกขึ้นมาอีกทีหนึ่งตั้ง คือมันลืมต้นลมแล้วเอามาจับในตรงนี้ อย่างนี้ ทำอย่างนี้เรื่อยไปมันก็วิตกมันก็วิจารมันก็วิตกมันก็วิจาร วิตกมันก็วิจาร ถ้าหากว่าเราพิจารณาแง่สังขารเป็นต้นจิตมันก็สงบเข้าไปมีวิตกวิจาร มันเตรียมก็เกิดสตาปีติเกิดขึ้นมาเนี่ย มันมีวิตกมันมีวิจารมันปีติเกิดขึ้นคือความดีใจเกิดขึ้นมา ในเวลานี้ความง่วงเหงาหานอนนี่มันจะไม่มีหรอกมันจะไม่มืดละถ้าเราทำอย่างนี้มันจะไม่มืด มันมีความปลื้มใจขึ้นมาความดีใจขึ้นมาแล้ว นะ อืมเดี๋ยวมันก็หมดไปมันจางปีติจางไป ยกวิตกขึ้นมาอีก เอามาไว้ตรงนี้อีก แน่นอนไปอีกเจอไม่มีอะไร อีกพักหนึ่งมันก็จะเป็นวิจาร นะคือมันมีอารมณ์มาแล้วก็คลุกคลีวิพากษ์วิจารณ์อารมณ์เรื่อยไป เมื่อไปถึงกรรมฐานที่เราต้องการถูกจริตของเราเมื่อไรอารมณ์นั้น นะ มันจะเกิด ปีติ คือขนพองสยองเกล้าเกิดอิ่มในใจขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามันเป็นอย่างนี้ความง่วงเหงาหานอนนั่นไม่มี ไม่ไม่ไม่ได้สงสัยของมัน ตรงนี้ ทีนี้เมื่อจิตมันเป็นอยู่อย่างนี้มันก็เป็นวิตกมันก็เป็นวิจารมันก็เป็นวิตกมันก็เป็นวิจารมันก็เป็นวิตกเป็นวิจารแต่ปีติ แต่ก็มีความสุข นี่ อันนี้การเรานั่ง ทีนี้ถึงแม้เราทำอิริยาบถการการยืนไอ้การนั่งสมาธินี่พอสมควรแล้วก็พาเดิน เดินมันก็จะเป็นอย่างเดียวกันนั่นแหละ อารมณ์นี่เป็นอย่างนี้มันไม่นอนเหมือนกัน มันมีวิตกมันก็มีวิจารมันมีวิตกมันมีวิจารมันก็มีปีติอยู่เรื่อยอันนี้นิวรณ์ไม่มี ไม่เศร้าหมอง อืมไม่เศร้าหมองอะไรก็ช่างมันถ้ามันมาเกิดผ่านไม่ต้องสงสัย มันจะเกิดโปร่งเกิดสว่างเกิดปีติเกิดอะไรไม่ต้องสงสัยมันอันนี้อย่าไปสงสัยในอาการนี้ รู้ว่าอาการมันมืดดูอาการมันสว่างแล้วจะไปจดจ่อมันจะไปหมายมั่นมัน ปล่อยทิ้งมันไป เออเราก็เดินไปกำหนดต่อไปเรื่อยๆไปอย่าไปผูกพันอยู่ที่นี่อาการนี้ อย่าไปตึกตามอาการอย่าไปสงสัยอาการของจิตนี้มันเป็นไปตามเรื่องของมัน บางทีมันเบิกบานบางทีมันเศร้าโศกบางทีมันมีสุขบางทีมันมีทุกข์บางทีมันขัดข้อง อะไรทั้งหลายเหล่านี้ ให้รู้ว่าอาการจิตมันเป็นของมันอย่างนั้นเรื่องอาการจิตมันเป็นของมันอย่างนั้น ในเวลานี้มันถึงที่นี่มันก็เป็นอย่างนี้ของมันอย่างนั้นอย่าได้ไปสงสัยมัน ถึงไม่มีมีความมืดก็อย่าไปถึงไปทำความเสียใจมันถึงมันสว่างก็อย่าเพิ่งไปทำความดีใจมัน ไม่สงสัยในความดีใจหรือเสียใจ ที่มันโปร่งที่มันมืดนี่เป็นต้นไม่ต้องทำความเสียใจดีใจของมันว่าอาจิตอาการจิตมันเป็นอย่างนั้น เท่านี้ เนี่ยก็ทำมันทำอ่าเดินโยกมให้มันมากกว่านั่งเป็นยาบทนี้ให้มันเหนื่อยที่สุด นะครับเมื่อเหนื่อยปุ๊บขึ้นมาก็นั่งเนี่ย เข้าใจไหมเจนี่ นะทำอย่างนั้น นั่งก็ตั้งใจให้มันนั่งที่จะไปทำ เล่นอย่างนี้ไม่ได้ ถ้ามันง่วงนอนลืมตาขึ้นจะมองดูนั่นเพ่ง เราเนี่ยอยู่เฉยๆก็ได้แล้วจะอยู่นี่ก็ได้มันมียุงหลายแล้วอยู่นี่ก็ได้ มอง นานๆให้จิตมันนิ่งมันหลบ สงบจากอารมณ์นั้น ได้กำไรแล้วก็นั่ง ถ้านั่งไปข้างในมันแจ่มใสไม่ง่วงนอนแล้วก็นั่งหลับตาไปเลย ถ้ามันจะง่วงก็ลืมตาขึ้นมาอีกดูอันนี้อีก เพ่งลงไปอย่างนี้แหละ นะ อย่าไปทำตลอดวันตลอดคืนนะ ถึงมันง่วงพอสมควรก็ให้มัน ใจไหมล่ะ พอสมควรแล้วก็ให้มันเหมือนเราแหละ ฉันข้าววันหนึ่งอะเวลาหนึ่งถึงเวลาเราก็ให้มันฉัน ไม่ให้มันฉันสี่วันห้าวันมันก็ไม่ได้มันก็มันทุกข์นะไม่ถูก จิตนี่ก็เหมือนกัน การนอนนี่ก็เหมือนกันพอสมควรแล้วก็ให้มันแล้วก็เลิก นอนลุกขึ้นมาไปให้ง่วง ไม่ให้มันง่วง นอนลุกก็มันก็ทำงานทำความเพียรเรา เดินจงกรมให้มากๆถ้าว่าเดินช้าๆมันช้าเกินไปน่ะ มันทึบนะ เดินเร็วๆ นะ เดินเร็วๆเดินเลือกหา โดยมากจิตมันอยากจะคิดไปในทางไหนก็ไม่รู้
มันจะคล้ายๆว่ามันทึบครับ
มันทึบ
เออ
อืม
วิตกวิจารณ์
I always thought it was something other than the way he was using it. I
Initial and discursive thought. Vitok is initial thought, vichara.
วิตกกับวิจารณ์มัน
ไม่
คือ
มันเป็นเหมือนกันไง
อันเดียวกัน
ไม่
Is that investigation?
คือการการพิจารณาเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ วิตกก็นั่งไปมันก็นั่งไป คิดถึงพระภากโรเว้ย นี่เรียกว่าวิตกเข้าใจไหม อืมนี่เรียกว่าวิตก ที่นี่มันก็เอาเรื่องคิดของพระภากโรนั้นวิจารณ์เรื่องพระภากโรนั้นไป เรียกว่าวิจารณ์ เออวิตกยกขึ้นมา นี่ อยู่นี้ วิตกยกขึ้นมา แล้วก็วิจารณ์ก็พิจารณาอันนี้ คลุกคลีกันไปกับอารมณ์นั้น อย่างมันยกความตายเกิดขึ้นมาปุ๊บเอาความตายเดี๋ยวว่ายกขึ้นมาแล้ว วิจารณ์ความตายยังไงอะไรเป็นยังไงตัวเราก็ตายคนอื่นก็ตายยังไงจะได้ตายแล้วมันไปที่ไหนอะไรวะเลิกเลิกยกใหม่ <laughs> อ่ามันจะไปมันเลิกใหม่จะเอาลมหายใจต่อไหมต่อใหม่บางทีก็บางทีมันก็ไปเรื่อยๆไม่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 กลับมาไม่เอาเนี่ยยก มัน ยกมาตรงนี้เรื่อยไปเรื่อยจนจิตใจมันแจ่มใสนี่ วิจารณ์ถ้ามันวิจารณ์ไปถึง มามัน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 ไปถึงอันใดอันหนึ่งที่เรามันถูกจริตของเรามันจะเกิด หัวลุกขึ้นมาก็ได้ เกิดน้ำตาไหลก็ได้เกิดความดีใจขึ้นมาก็ได้หลายๆอย่างอันนี้ ปีติมันจะเกิดต่อไป
What they translated initial and discursive thought as factors of jhana.
Right.
But here, like you, you know, when you start with it, it's, it's like you know, we talk can just be any kind of thinking.
Mm.
But here in meditation, it's, uh, you know, your mind is calm, and then you take up some object, or maybe something comes up by itself, and then you, uh,
Then you jhana.
when your mind is concentrated, then you can uh, work with it properly. And then when it, when it, you know, when it gets all the way there, then the, the rapture arises.
And then there's, you know, there's no sleepiness or anything like that.
อัน
He said, you know, you, you start with it and then you, you get wrapped up in the thinking and you, you lose the track. But then this is like, bring it back again. Either bring it back to the, the breath or bring it back to the object you're thinking about, like death or something like that.
There's a, there's a subtle difference between external and Picharana is where you're thinking about the, the object explicitly and with a clear mind and just kind of thinking. Is that right?
I wanted to ask him about that.
I mean, how do you do, you know, that's very, very iffy, you know.
What?
Well, here you're taking the, the samadhi as, as your basis for doing it.
โอกาสครับเรื่องอันวิตกวิจารนี้ที่หลวงพ่อว่าเป็นอกุศลกับกับความรู้สึกและอารมณ์นั้นก็มาคลุกคลีพิจารณาอย่างนั้นคือเกิดจากความสงบบ่ครับหรือ
เกิดจากความสงบแล้ว
ครับคือจิตเรามันสงบพอสมควร
เออเออใช่
คล้ายๆว่ามัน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 นอกความปรุงแต่งนึกคิดมันมันขึ้นมาเองไว้นั่น
ใช่ นั่นแหละวิตกแหละ ไปนั่งไปวิตกเลยว่าวิตกถึง อย่างเช่นว่า นั่ง วิตกถึงผู้เยลาเราตาย นะ อย่างนี้คือมันสงบเลยมันตายหรือวิตกถึงบ้านถึงพี่น้องหรือญาติ จิตสงบแล้วนะจิตสงบมันวิตก แต่ว่าสงบไม่ยังไม่แน่นอนนะแต่ว่ามันสงบแล้ว วิตกแล้วมันก็ วิจารณ์ในเรื่องนั้น ถ้าวิจารณ์ในเรื่องนั้นสิ่งที่มันเป็นกุศลธรรมแล้วมันก็ สบายใจดีใจเกิดปีติต่อไป นี่ มันก็เลยเป็นปีติบางทีน้ำตามันไหลบางทีมันขนลุกบางทีมัน นี่มันเป็นอย่างนี้ขึ้น มันเกิดจากวิตกวิจารณ์นี่เอง อาการจิตที่มันสงบแล้ว ที่เขาเรียกเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเขาไม่ว่ามันไปหรอกเขาว่าถึงความสงบ วิตกวิจารปีติสุข ทีนี้มันก็ทิ้งไปวิตกวิจาร วิตกวิจารถ้ามันจิตสงบไปแล้วมันก็วิตกวิจารเนี่ยก็ทิ้งมันทิ้ง มันเหลือแต่ปีติก็สุข ทำไมมันมันทิ้งมันไปไหนคือ คือจิตมันหยาบมาคือจิตมันละเอียดแล้วนะวิตกมันมันเป็นของหยาบแล้ว จิตเรามันละเอียดแล้ววิตกมันได้ทิ้งไปมันหายไป ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามันไปที่ไหนนะวิจารมันก็หายไปเหลือแต่ปิติเฉยๆไม่ได้วิตกไม่ได้วิจารจะไหนอิ่มใจอยู่เสมอน้ำตามันไหลไม่มีวิตกวิจาร ปิติ สุข มีปิติก็มีสุข เอกคตา ทีนี้เมื่อมาถึงที่สุดมันก็ไม่มีอะไรนี่ปีติสุขเอกไม่อุเบกขามีแต่มันวาง อัปปนาสมาธิ อืมเท่านั้น อืม เรา เราไม่ต้องพึ่งอะไรมันนะที่ที่ที่หากว่ามันเป็นไปเช่นนั้นมันจะเป็นต่อต่อของมันเรื่อยๆไปมันเป็นขณะอยู่วิตกวิจาร ปีติสุข เอกคตา มันต่อไปมันทิ้งวิตกวิจาร เกิดขึ้นมาแล้วมันทิ้งไปเหลือแต่ปีติ อืมก็สุข เอกคตาลงต่อไปก็ทิ้ง มันก็ทิ้งปีติมันเหลือแต่สุขกับเอกคตา ต่อไปมันเอกคตาก็อุเบกขา เนี่ยมันไม่มีอะไรมันทิ้งไปเรียกว่าจิตมันสงบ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 ไปถึงที่มันอารมณ์มันน้อยที่สุดมันยังเหลืออยู่แต่โน้นแต่ปลายมัน เหลือแต่เอกคตากับอุเบกขาเฉย อย่างนี้ อันนี้มันเกิดมามัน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 สงบแล้วมันถึงเป็น สงบแล้วถึงเป็น นี่เรียกว่ากำลังของจิต อาการของจิตที่มันได้รับความสงบแล้ว ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันไม่นอน ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาใกล้ไม่ได้ หาย ไม่มีความง่วงเหงาหานอนปีติ เอเอเอไอ้นิวรณ์ทั้งห้านี่หนีหมดหนี อ่าไอ้ความ สงสัยลังเลวิจิกิจฉาอิจฉาพยาบาท ฟุ้งซ่านรำคาญนี้อันนี้ไม่มีละไม่มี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 หมด ไม่มี ถึงมีอยู่มันก็ไม่เกิดขึ้นในเวลานั้นเรียกว่ามันไม่มี
เรื่อง สิ่งความสงบอันนี้ครับสิ่งแวดล้อม และ คือบางทีตาเราเนี่ยหลับตาหรือลืมตาอย่างนี้ มันสำคัญอยู่ครับหรือหรือยังไง
ไหน
สิ่งแวดล้อมคือเรานั้นที่ไหนก็เป็นไปได้ถ้าจิตเราหรือเราจะลืมตาหลับตาไปอย่างไรครับ
ใช่ ใช่ได้ได้ได้ แต่ว่าในขณะหนึ่งมันก็สำคัญจำเป็น ในขณะที่เราฝึกใหม่แล้วก็จำเป็น แต่ว่าอันนี้มันเป็นอยู่เรื่อยของมันนะเรื่อย ถึงไม่ดับตาลืมตาอันนี้มันก็เป็นของมันอยู่นี้ แต่เราไม่เห็นมันจะดีกว่าเบื้องเบื้องแรกมัน เมื่อเราไม่เห็นเราก็สร้างกำลังทางจิตซะก่อนให้มันมีกำลัง ให้มันมีกำลังจึงลืมตาออกมาดูมันอย่างนี้ ทีนี้มันมีกำลังเลยเป็นต้นดับตาลืมตามันก็ไม่มีอะไร ไม่ได้รับพัสดุทุบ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 แล้วแต่แล้ว ถ้ามันมีกำลังแล้ว แต่ว่า เมื่อเขาพักผ่อนมันก็ต้องดับตานะ ถ้าเราพักผ่อนก็ดีก็ช่างมาเถอะอันนี้มันเป็นที่อยู่ของพระ ผู้ปฏิบัติในนั่งหลับตาอย่างนี้มันก็โอ้ แสนดีมันเอาไว้ อย่างนี้อันนี้หลักอันนี้มันเป็นหลักใหญ่ของมันแต่ว่าเมื่อเวลาที่เรา มีเหตุที่จะนั่งหลับตาไม่ได้นั้นเราจะสู้กันได้ไหมไม่ได้ นี่ มันมีกำลังแล้วมันก็ได้ แต่ว่าเมื่อขั้นหนึ่งก็เรียกว่า นั่งหลับตาแล้วก็มีมีกำไรขึ้นมาอีก จิตขนาดหนึ่งถ้าเราลืมตาจะจะสู้ไว้ ไม่ให้มันไม่ให้มันไม่ให้มันดันเข้ามาสู้ไว้ไม่ไม่ขาดทุน เราสู้ไว้สู้ไว้เฉยๆ ถ้าเรานั่งหลับตานี่มันมีปัญญายิ่งกว่านี้อีก นี่เมื่อเราปฏิบัติจิตขนาดหนึ่งถ้าเราจิตรู้รู้ทั่วถึงมันแล้วก็ไม่ลืมตาหลับตามันก็เสมอกัน อย่างนั้น มันก็ไม่มีอะไรจะแปลก อย่างตอนเช้าตอนเย็นตอนไหนมันก็เสมอของมันอยู่อย่างนั้นอารมณ์ มันอยู่อย่างนั้น ไม่มีอะไรของมันอย่างนั้น ทุกข์เกิดขึ้นมาก็ไม่แน่เหมือนกันแน่มันก็หายไปเลย ทุกข์เกิดขึ้นมาไม่แน่เหมือนกันเนี่ย อยากสึกเกิดขึ้นมาไม่แน่เหมือนกันมันก็หยุดเหมือนกัน อันนี้มันแน่ที่อยากสึกมันจะสึกเอานี่ สู้อารมณ์ไม่ได้ หืม นั่งมันอยากสึกไม่แน่ แต่ก่อนมันอยากบวชตอนนี้มันอยากไปสึกไม่แน่มันก็ทิ้ง อันนี้มันแน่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 เข้าไปเรื่อยมันไม่เห็นนี่ มืดนี่มันมืด อืม อืม เนี่ยคนคนคนโกหกโกหกเรื่อยไป เสียเวลาอย่างโน้นเสียเวลาอย่างนี้มันว่าของมันไป แล้วเมื่อมันสึกไปมันไม่เสียเวลาเลย มันไม่ได้คิด สึกไปทำสวนสึกไปทำถั่ว สึกไปเลี้ยงหมูมันไม่เสียเวลาเลย สึกไปเลี้ยงงัวเลี้ยงแกะ เนี่ย มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น มีอะไรไหมอีกไหม
Anybody have anything else? We'll, we'll leave this when we have a better time. We sit on our own. We have it on tape and things.
บุรุษเป็นไงบุรุษ จะมีอะไรล่ะ เออไม่เคยมีเนี่ย ไม่เคยมีอะไร
ถูกครับผมมีคำถาม
เอออุปโนอุปโนเหรอ
ครับเรื่องความทุกข์มัน ผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เห็นอย่างอย่างจริงเป็น
เออ
เห็นยากครับมัน
ใช่
ทำไมถ้ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เอาทำไมมันเห็นยากครับ
ฮะ
ถ้ามันเป็นของไม่สบายทำไม ถ้ามันเป็น อารมณ์สบายใจก็เห็นมันเป็นสิ่งไม่เที่ยงก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นความรู้สึกไม่สบายใจก็เห็นไม่ได้เลยทำไมเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า อ๋อ เออ อ๋อ มันโมหะเป็นมูลรากฐานมากกว่ามั้ง ไอ้ที่มันไม่ชอบนั่นละมันเป็นง่ายมันเห็นได้ยาก ที่มันชอบมันเห็นได้ง่ายงั้นเด้อ เรื่องกิเลสมันเป็นอย่างนั้น อ่า ไอ้ความโกรธมันละได้ยากเห็นไหม เนี่ย มันแรงไอ้ความสุขนี่รู้มันมัน มันละได้ง่ายๆแต่มันไม่ง่ายเหมือนกันนะ แต่มันไม่แรงนะ ไอ้ความชอบใจเนี่ยไอ้ความสุขเนี่ย นี่คนมันชอบมันก็ดูมันมันละง่ายๆนะ ไอ้ความโกรธนี่คนไม่ชอบมันนะมันไม่รู้จักละมันนะ ไอ้ความเป็นจริงมันเท่ากัน มันเท่ากัน พิจารณาไปซึ่งต่อกันสุขกับทุกข์นี่เท่ากันเลย ถ้ามีจาตาชั่งเอาไปชั่งมันก็เท่ากัน แต่เราเข้าข้างสุขมากกว่าตอนนั้นเนี่ย มันเลยเป็นของยาก ไอ้ความเป็นจริงไอ้ความไอ้ความทุกข์กับความสุขเนี่ยมันไปความทุกข์มันละยากเหรอ ความสุขมันละง่ายๆเลย ไอ้สิ่งที่เราชอบมันละง่าย สิ่งที่เราไม่ชอบทำไมมันละยากทำไมมันไม่ดีทำไมมันละมันยาก ไม่ใช่อย่างนั้นคิดใหม่เท่ากันเลย แต่เราไปเข้าข้างมันเฉยๆหรอก คือคือคือทุกข์เกิดมันรำคาญใจ อยากให้มันออก รู้มันมันมันยาก สุขนี่มันพอทุเลาซะหน่อย <laughs> ก็เลยอยู่เป็นเพื่อนกับมันก็เลยว่าสุขมันละง่าย ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่บีบหัวใจเรา ไอ้ทุกข์นี่มันบีบหัวใจเราเฉยๆหรอก ก็นึกว่ามันมีราคามากความเป็นจริงแล้วมันเท่ากัน อืม มันเท่ากัน เหมือนกับความร้อนกับความเย็นนั่นแหละ ร้อนอย่างไฟเผาเราตายก็ได้ แข็งเย็นเหมือนน้ำแข็งเนี่ยเอาเราทุบเข้าไปมันก็เหมือนกันนะ ตายเหมือนกันเนี่ย ไม่มีอะไรมากกว่ากันนะ สุขทุกข์นี่ก็เหมือนกันในเป็นสักแต่ว่าความคิดเรานะ ไอ้สุขนี่เราละง่ายๆมันไม่ไม่ง่ายเหมือนกันแต่มันไม่บีบหัวใจเรา อืม เราชอบมันอยู่แล้ว มันไม่บีบหัวใจเราทุกข์แต่มันบีบหัวใจเรามันเห็นง่าย ละยาก อืม ละยากความเป็นจริงมันก็อันเดียวกัน อืมเหมือนกันกับเหมือนกันกับเขานินทากับสรรเสริญนี่แหละ อ่าอุปโนว่าสรรเสริญมันจะละง่ายกว่าหรือมั้ง นินทาทำไมมันละยาก อย่างเนี้ย เออ
Sort of praise and blame.
เออ อย่างนี้ไอ้ความเป็นจริงนั่นมันไม่ใช่ของเล่นมันเท่ากันนะ คืออ่าไอ้ไอ้สรรเสริญนั่นมันก็ค่อยไม่มีอะไรนะถ้าเขานินทาเนี่ยมันไม่ชอบนะ ก็นึกว่ามันละยากนะไอ้ความชอบใจนะมันก็ละยากเหมือนกันนะแต่เราไปเข้าข้างมันจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ มันเป็นอย่างนี้ ถ้าว่าเขาสรรเสริญแห่หัวแห่มันไม่ไปทุกข์อะไรนะ ถ้าเขานินทาอย่างนี้ไม่ค่อยสบายเลยเนี่ย มันก็เท่ากันนั่นแหละ แต่บางมาถูกอาการจิตของเรามันมาสัมผัสแต่รู้มันมันมากน้อยกว่ากัน จริงก็เราเข้าข้างมัน เราเข้าข้างมัน ยังหลายอยู่เลยปโน เออนั่นแหละให้ให้เข้าใจใช่ว่าการภาวนานี้ก็เรียกว่าเรา อ่า มันต้องมีทุกอย่างอะไร อันกิเลสเนี่ยมีทุกอย่าง แต่ว่า เรายอมรับมันเลยว่ามันจะเป็นยังไงก็เป็นมาแล้วว่าสิ่งนี้มันก็ อ่าสุขหรือทุกข์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ของเราจะละทั้งนั้นแหละถึงแม้ว่า สุขเราปรารถนาทุกข์ไม่ปรารถนามันก็มีราคาเท่ากัน มันก็ต้องมีมาอย่างนี้ อืม เป็นของปรารถนาของคนในโลกคือสุข ทุกข์เป็นของไม่ควรปรารถนาเนี่ย พระนิพพานคือไม่มีปรารถนา เข้าใจไหม พระนิพพานไม่มีปรารถนา อยากได้สุขอยากได้ทุกข์อยากพ้นสุขอยากพ้นทุกข์ไม่มี สงบสงบ เออ แต่ก็ผมว่าการที่จะรู้จริงๆนั่นน่ะมันก็ ไม่อาศัยคนอื่น คือไอ้ความสงสัยทั้งหลายนั่น ให้เราเข้าใจว่ามันจะหายอยู่ในการกระทำของเรา อยู่ในการทำเพียรของเราไม่หยุด มันจะไม่หายสงสัยเพราะไปถามคนอื่น มันจะมันจะหายสงสัยเพราะการกระทำไม่หยุดของเรานี้ให้เข้าใจอย่างนี้ปฏิบัตินะ แล้วมันจะนี่ เข้าใจไหมล่ะ แน่ อืม
You're saying doubt, you're going to get rid of doubt by the uh, continuity, consistency of, of your practice, and by continually seeing it and looking at it yourself and solving it yourself, as compared to coming to going to him with your doubts or to me or whoever it might be, somewhat, in other words, somebody else. That can get rid of them for maybe uh, briefly, but not, uh, but ultimately you have to uh, cut through your doubts, solve them, or uh, overcome them, let them go through your own practice.
จำไว้อันนี้เป็นหลัก เป็นหลักปฏิบัติสำคัญ มันจะมีความสงสัยความสงสัยจะเหือดแห้งไปเพราะการปฏิบัติของเราไม่หยุด พระพุทธเจ้าสั่งพระอานนท์ว่าอานนท์ทำให้มาก ปฏิบัติให้มากทำให้มากเจริญให้มาก เนี่ยเท่านี้ ไอ้ความเหตุผลเกิดขึ้นมามันจะหายความสงสัยทุกอย่างเพราะการกระทำนี้ การกระทำนี้เนี่ยมันจะบอก มันจะสอนเรา ผิดถูกทั้งหมดจริงๆแล้วอันนี้ อันนี้มันจะรู้จักผิดมันจะรู้จักตรงนั้นแหละ พราหมณ์ ไอ้ความเครือบแคลงสงสัย ของพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเหือดแห้งไปได้ เพราะการทำเพียรไม่หยุด นี่ เพราะการกระทำของเราไปที่ไหนก็ช่างมาเถอะมันจะมาลงลง ลงเอ่ยที่การกระทำของเราไม่หยุดแต่ว่า เราทนมันไม่ไหว มันทุกข์หลายก็เลย มันทนมันไม่ไหวถ้าเราทนมันไม่ไหวแล้วมันก็มันรู้ในการกระทำของเรา มันจะบอกเองเนี่ยคิดผิดเองมันจะให้โทษมันเองทำผิดเองมันจะรู้จักมันเองต่อไปมันจะสอนตัวของมัน เป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่ใช่เป็นอย่างอื่นอยู่ที่นี่ แต่ว่ามัน หายากเหมือนกันนะ ลำบากเหมือนกันนะ ลำบากเหมือนกัน แต่เราก็อยากรู้มันเร็วๆนะอรัญญโกนะ อรัญญโกก็ต้องวิ่งฉับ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 เนี่ย วิ่งไปแล้วเรื่องว่าโน่นจะสบายก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาอีกแล้วโอ้สบายเหมือนกัน เดี๋ยวนี้กำลังจะเดือดร้อนอีกแล้ว อืม อืม เดี๋ยวนี้จะกำลังจะเดือดร้อนอีกแล้ว
ถึงจุดเขาแล้วมันมันต้องต่อไปบาดนี้
เออ เออ ระวังให้ดีอดให้ดี เดี๋ยวนี้มันชอบคิดขึ้น